ปีกไก่ โอ้แพนด้า
ปีกแมว
แพนดู
โอ้โหกระตุกว่ะ
เออบาซ่า
บาซ่าปลอม
เออ
วัตานาเบะ มิสกิวัตานาเบะ
กระตุก
จัดเลยต้องไปปรับกราฟิกใหม่
Hello and welcome. And as you can see, Arctic conditions enveloping the stadium
เฮ้ยไม่ได้เล่นนานมากเล่นไงวะ
มันหน่วงหน่วงวะ
for this one. My name is Derek Ray, and joining me for
กระตุกว่ะ
มาถึงก็ส่ง
commentary is
โอ
คืนเลย
Stuart Robson.
้
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
แต่ฟิวมึงไปอยู่ข้างล่างดิ
Stuart, what are your expectations for today?
มึงขึ้นไปข้างบนน่ะกับกูทำไมเนี่ย
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
โอ้ยเหี้ย
They really do have a good
โอ
ยิง
ฉลับ
balance of
ยิง
ฉลับฉลับ้ฉลับ
and defensive qualities. But
ต้องเปิดแล้ว ล่ะ
Who can he pick out?
สวย
A great clearance.
ส่งดิไอ้เหี้ย
เรียบร้อยพี่
โอ้
Oh, he squandered the opportunity.
มาทางมาทางไหนไปทางนั้น
He might be relieved though.
อยู่โดนหลอก
สวย
สวย
Saw the situation
สวย
สวย
developing.
ดีไหม
This looks promising.
เออ
อุ้ย
สวย
เฮ้ยสวยงามคนนี้แหละ
เขาสวย เขาสวย
Can they forge ahead?
คนนี้แหละ
โอ้
But they snipped it out of there without
ยิง โอ้
มันออกมาไวยังวะ
much fuss.
โกออกมาโคตรไวอ่ะ
พี่ให้โคตรสวยรู้ยัง
ได้เออสวนแล้ว
No luck keeping possession.
พี่เวทอะสวย
แล้ว
ยิงยิงเลย เออ
That is how to keep it out of the net.
ยิงเองพี่ โอ้
And that's really well read.
ย
Pressing really high.
เข้าหน่อย
เอาวะ
ช้าปะให้ดิ
พี่เบสอีกทีพี่
Very effective pass.
เปิดไหม
พี่เบสโอ
Well, there was impending danger, but good.
้ ย เอาส่งแล้วอันนี้ส่งแล้วแต่มึงล้ำหน้า
ประเด็นคือพวกมึงจะให้ปอมันให้แตะบอลได้แป๊บหนึ่งหน่อยก็ไม่ได้นะ
ให้พี่เบสดิ
Can he find the right pass?
ยิง
Must be!
สวย
And it's a goal! Level again!
คือแตะบอลยัง ไม่ทันอะไรแม่งเข้าถึงแล้วอะ
What a match this is turning out to be!
มีหัวไก่แล้ว
Well, I have to say, this is a really good goal.
สปอนเซอร์ เค เอฟซี แล้ว
Just watch his technique here.
หัวไก่หัวไก่
You happen to be. It's always a delight and a privilege
อะไรอะ
เอาไปเลี้ยว บัว
to cover a match here at the Stade Velodrome in Marseille.
ไม่ใช่ เว้ย
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart
โอ้
ฟิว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 ฟิ
Robson.
ว
And the general feeling is we should be in for a
เอาดิ เรียบร้อยสวยงาม
เฮ้ย
spectacular
มาก
โอ้โหสวยมาก
เอ อ
ทีมอะไรวะ
สวยสวย
รอดูอยู่
ไม่รู้เหมือนกันเลย
They make the opening statement.
เลดบู
กระกระทิงแดง
ได้เลดบูพี่
เซาบวกหรือว่าไลซิกวะเนี่ย
ผมว่าน่าจะไลซิกนะ
เอ้ยไลซิกดิ
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box,
เพราะเซาบวกไม่ได้ อยู่ในนี่
ได้
just begging
จับบอลปุ๊บ
เยอรมัน
someone to get on the end of it.
เป็นประตูเลยครับน้องคนนี้
And it's a comfortable finish in the end,
ไลซิก
ยอดสุด ยอด
which is made.
Real threat.
เฮ้ยเฮีย
ผมไม่ได้ปั่นผมพูดจริงๆ
Good use of advantage by the referee.
จริง
ไม่รับ
Good idea.
สวยฟรีไหมไม่รับสวย
มึงวิ่งทับพอดีอ่ะเมื่อกี้ช่องเมื่อกี้ที่จริงมันสวยแล้วแต่มึงวิ่งทับ
เนี่ย อ้าว
Could be dangerous.
ปุ๊กจบปะ
หน้าเปล่าสวย
นี่สวยจัด บอดผมบอดผมไม่เอาเดี๋ยวชมเดี๋ยวแม่งเออ
เออบอทมันเล่นดีวะ
สวยไปเดียวไป
เดี๋ยวชมเดี๋ยวแม่งไม่เออ
A move of promise on the flank.
เปิดเลย
ไอ้เหี้ยนี่
Cross could be useful.
ได้อยู่ไปได้พี่
พี่เบสได้พี่
Aware of the threat, solving the problem.
ยิง
สวย
And the attempt.
เฮ้ย
เอ้า
อุ้ยอ้าว
ไม่เข้า
ไม่เข้า
เหลืองด้วย
เข้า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 
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
Cast iron yellow
ไอ้ เหี้ย
เข้าข้างหลัง
card.
Yeah, that's great
ใหญ่หมด
สวยมามามา
refereeing there.
ตกมา
That had to be a yellow card.
ยิงตกมาดิ
That was a
โอ้โห
โอ้
simple challenge.
ตบเหี้ยอะไรมันยังไม่มา
มันหมาเลยเหี้ย
มองไม่
เลย
Hit them,
เข้าใจไอ้เหี้ย
มาแล้ว
not quite accurate enough though.
อย่างไกลอยู่ไง
มันยังไม่มาเลย
วิ่งลงเหรอกูอยู่หน้ามึงแล้วนะ
เออ
ขอพิม
A very timely interception.
ไปเลย
ไปเองนะไปเอง นะ
And a chance for him on the flank.
มามา มา
อุ้ยโอ้โห ช้า
And he's in.
โอ้แล้วไม่ยิงเองอ่ะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
เลี้ยงมาขนาดนี้ไม่ยิง
พลาดเองไอ้เหี้ยเอ้ย พลาดเองพลาดเองอันเนี้ยพลาดเอง
มึงเล่นตัดสินใจอะไรของมึงวะสองรอบ อะ
Wanted to keep it but couldn't.
ไป
Might work out.
เอาขึ้น
He's managed to get in behind.
เออ
And a goal!
เออ
To really bolster things for them.
ไลซิก
Two in front.
อาบีไลซิก
รู้สึกว่ามันมันลื่นขึ้นเยอะเลยน่าจะปรับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
วิ่งไปไหน
Well, as you can see, he's
อ้าววิ่งไปไหน
น่าน่าจะปรับไอ้
given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a
นี่มา ไอ้การเชื่อม ต่อ เพราะมันไม่หน่วงเลยเนี่ย
พี่อัพ
very tidy finish.
กระโดด
เออเมื่อคืนไม่
นี่ไง
Well, on the cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're
ไฟดับอีกแล้วเป็นไร กูรู้ ตกมา ตกมา
โอ้
enjoying
ไม่ต่อแล้ว
โอ้โ
โหใจ
จังหวะ
ห
หมา
นี้
Real save it was!
เฮ้ยผมสังเกตว่าผมส่งสามเหลี่ยมวันนี้มันทะลุช่องแบบไอ้นั่นเลยปะมันดูแรงมันดูแบบ
เฮ้ยไกลจัด
เหมือนไม่ล้ำเลยนะเหลื่อม บอลเล่นดีอยู่นะเนี่ยบอยฟิล์ม
Tremendous intuition to win it back.
อะ
ให้ฟิวพี่
ยังไง เดี๋ยว
Could be threatening.
สวยเปิดสวย
เรียบร้อยโอ้โหยิง
โอ้ ย
Really good piece of...
โอ้โห
And,
เออ
เกือบติด
the second time of asking,
เกือบติดไอ้เหี้ยดีโหลดหนีทัน
ไอฟิล์มไม่เอาไอฟิล์มไม่ให้ assist พี่พี่ว่ะพี่เดียว
just what was required.
เออ ไม่ให้ assist กูเฉย
ยิงแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เดียวอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
กู
Well, I have to say the keeper's done really well on the first shot, as you can see, but
กูก็วิ่ง ฉีกไปฉีกมาก็โดนเพื่อนเลย แต่
ถ้ายิงถ้ายิงติดไอฟิล์มออกนี่
it's gone straight to an opponent and nothing you can do about the
ไอเด็กไอเด็กเฮียเนี่ย
แต่ว่า
second strike.
ล้ำหน้าดิไอ้เหี้ย
วัน วันนี้วันนี้ลื่นจริงว่ะ
มันอ้อนแล้วนะ
พี่เบสพี่เบสอยู่ไหน
Now, who can he play it to?
กลางอะ ทีเดียวที
It's
ไม่
เดียว
พี่เดียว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 
ล้ำไม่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 ล้ำ
เดี๋ยวยิงเลย
ยิงเองยิงเองยิงเอง เออ
สวย
Really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
ฟิวได้ ฟิวได้ โอ้โห
หูบอด
เต็งเข้า
บอดมันพอดีว่ะ
เหี้ย
Piece of defending.
ตรงกลางอ่ะเออ
And the pass deftly cut out.
เดี๋ยววิ่งเลยพี่เดียวผมวิ่งไม่ทันแล้วสวยตบกันได้ปะมาแล้ว
เปิดได้ได้ปะ
Emphasis is on creativity.
โอ้โ
เอา
โหติดเหรอ
ห
Reading it
หรืออะไรอ่ะ
ไม่ตรง
absolutely superbly.
ไม่ตรงเลย
ไม่ตรงเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
เราอะ
ใช่
นี่สวยยอดเฮ้ยขบวนฟิล์ม
ทับ อีกแล
Oh, this
ไม่รับไม่รับไม่รับยิง
้ว
is it going to be?
ล้ำไอ้เหี้ย
เออเอา
ล้ำมาดิ
เออ
But it will not stand. Offside, Stuart.
วิ่งทับ
เลยตัวนั้นโล่งเลย
ได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Oh, he wasn't necessarily favourite to win that challenge.
ให้เลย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 
สวย
สวยพี่ไม่ล้ำ ไม่ล้ำ
They won't be able to get him down.
ยิง
Oh,
โอ้โหล้ำเหรอวะ
really high-class goalkeeping.
น้ำเดียว
ส่งจังหวะแรกแล้วนะ
But now it grinds to a halt.
เออสองตัวสองตัวพี่ จากสาม
ตอนแรกมาสามเหลือสองแล้ว
Pope.
สวย ส่งไหม
ยิง
เนี่ยความคมเป็นอย่างนี้โอ้โห
ความคมเป็นยังไงนะ
ความ
ความคมเป็นยังไง
ไม่ได้มาไม่ทันไกล
เดียวเปิดเลยพี่
Can someone get on the end of it?
อุ้ย
สวยเฮ้ย
อุ้ย
ยัดแค่
ความคมมันเป็นอย่างนี้
ยัดแค
ความคมเป็นอ่ย่างนี้
เฮ้ย เป็นอย่างนี้นี่เอง
ยัดแค่
Secures the victory.
what the fuck
ความคมเป็นอย่างนี้เย็ดเข้
ได้ไงวะ เดโดพี่เด assist ว่ะ มันมันจักรยานอากาศเข้าได้ไงวะเนี่ยบอลมันเออ
ลุก
ไม่เอ๋ออะ
ไม่เออวนวนอยู่กับกู
มุมดีมุมดี
น่ะไอเบอร์สิบอยู่กับกูเลย อี
เหี้ย โคตรสวย
ยากยากเสือกไม่เซฟลูกอย่างนี้เสือกเซฟไม่ได้เฮียสองมาตรฐานไอสัตว์อ๋อผมไปบังมันพี่ผมมันบังหัวมันมันเลยงง
โอ้เอาเข้าตัวอย่างเงี้ย
ไม่บอกมันคือ
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
โดน
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
ฟิล์มข้างบน สวย
พี่เบสอะโอ
พี่เบนนี่โอ้
โอ้
้ยเหี้ยนั่น
โห
มันดักอยู่แล้วมันดักอยู่แล้ว
ดักรอเลย มันดักรอเลย
สวย
พี่เบส
เอาแล้ว
Promising position, this.
ยิง
สายโค้งโค้ง
โอ้โห
เอ
เจ็ดโด
สายโค้งจริงว่ะไอ้เหี้ย
้ย
ผมว่ะ
สายโค้งโค้งจริงว่ะ
โค้งจริงว่ะ นี
เหี้ย่ โคตรเอา
หงอนไก่ว่ะทรงผมหงอนไก่
แต่แต่ในในหน้าปกผมก็จะเป็นหัวแบบเดดล็อกอยู่นะขี้เกียจตัด
ไอ้เหี้ยโกนหน้าแม่งโคตร เหี้ย
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect,
เกือบโดน
เบียดจะนะ
and his movement so clever.
จิ้มแล้วอ่ะ
สาย
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
อืมเบียด เข้าไป
Smash it as hard as possible.
มองแต่เห็นแต่ผมมัน
อีกที่เออ
Took a really smart piece of defending to stop them. Trying to
ไม่รับไม่รับ
ไม่ล้ำเว้ยไม่ล้ำเว้ย
โอกลับมา
นี่ไง
เอา
เอ้า
โอ้
เอา
ไม่ยิงอ่ะ
พี่เดียวยิงแม่ง
ยิง
Magnificent defending.
โอ้โห
เอ้า
ไม่ยิงอ่ะโอ้แอสซิสต์
แล้วไม่ยิงอ่ะ
นั่นน่ะสิทำไมกูไม่ยิงวะ
ผม
นะบอส
เฮีย
วิดีโอวิ่งวิดีโอวิ่ง
สวย ฟิว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเฮีย
นี่นี่นี่ไงนี่ไงยังไง
ขวาโค้ง
เฮ้ยโอ้โห
ฉลับว่ะ
Keeper made it look routine.
ฉลับฉลับฉลับ
แสบแสบ
It was anything but.
โยขยักขยันเลย
What a corner kick it is.
ตัวโคตรใหญ่เลยเฮีย
อะไรนะขยักขยาน
They can put this to good use as they
ขยักขยักขยาน
สองสอง
try to add to their advantage.
สองสอง
ยิง
เรียบร้อยบอล
Oh, that's a super piece of defending.
โอ้ย
Well, not cleared away completely.
ยิง
ยิงโอ้โห
โอ้โหเซฟอ่ะ
เซฟ เฮีย
พี่
นึกว่าหายแล้วเนี่ย
เซฟอ่ะ
พอเล่นลื่นแล้วมัน combo ง่ายมาก เลยอะ
On a short corner here. And the cross goes in.
ฟิวโอ้ยเหี้ย
ไม่ได้
Well, not the best clearance.
โอ้โหเหี้ยขอไม่ส่งพี่เบสอีกทีพี่
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห มาพี่
Good looking move.
โอ้ยฟิวเลย
And it's opening up.
โอ้ฉลับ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 
โอ้โหแสบแสบแสบ
ลื่นแล้วมันเล่นง่ายหน่อย
โคตรนัวเลยว่ะลื่นจัดเลยอ่ะโคตรมันเลยผมลื่นแล้วมันจัดเลย
Short it is.
เล่นอะไรก็ได้ง่ายเลย เดี๋ยว
That's a nice looking ball.
โอ้โหชื่อตัวโคตรใหญ่เลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยบอทชิบหายแล้ว
Clearance.
เต็มเต็มเลยไม่มีบอลเลยเฮีย
โอ้
ไม่
ส่งใกล้
ฟิว
ฟิลยิงแรงหน่อย
พี่เบสอะ
กู ซ่า
จังหวะส่งสุดท้ายไม่ดีตลอดเลย
ยิงยิง
เรียบร้อยโอ้
เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยผมไปกดแป้นพิมพ์แล้วแม่งหน้าจอไม่ขยับไอ้สัตว์มันไรแล้ว
อ้าว สวยพี่เดียว
Really getting stuck in. And support
ล้ำปะ
สาม
available. Can they forge ahead?
ไม่ล้ำ
ไม่รับอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ไม่ล้ำแต่เนาะ
ไม่รับไม่รับ
โคตรเหี้ยเลย
ไม่ล้ำแต่มึงยิงมึงยิงไม่เข้านะแอสซิสต์กูไม่ได้ด้วย
โอเค ได้เลย
ใช่ไม่รับแต่ยิงไปเข้าเอง
นะ
Well, just watch this.
ครับ เขาเรียกว่ากินเองชงเองเหรอวะ
What a brilliant piece of skill.
พี่
แมวผมแม่งไปกด
He's determined, he's athletic, and
อะไรไม่รู้ไอ้ เหี้ยโอ้มึงอย่าอ
On the break.
ย่ายัดอย่างนั้นดิ
พี่เบสพี่โคตรสวยยังไงยังไง
ยิง
ยิงดิ
ยิงแล้ว
โอ้โห
ยิงแล้ว
สวยได้อยู่
Pressing like that, maybe the short route to goal.
บังให้พี่ ยิง
Can he finish them off?
โอ้โหก็
เออ
เนี่ยพอลื่นอ่ะ
สวย
ง่ายก็
มันดึง
ง่ายว่ะ
ง่ายเลยอะ
ไม่พอลื่นมันดึงได้เว้ย
ลื่นแล้วคุมง่ายจัดเลยว่ะ
ดึงกลับแบบ
พอลื่นอ่ะกูเล่นง่ายจำไว้
เร็วอะพี่
ลื่นแล้วผมดึงได้ง่ายๆเลยไม่ต้องลน
เห็นป่ะพี่ไม่ต้องรีบเลยพี่รอฟิลวิ่งก็ได้
สามหนึ่งว่ะ
ที่เหลือ อยู่แค่มึงยิงกัน
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
ให้เข้าก็พอ
หักเข้า มาจังหวะหนึ่งแล้วยิงขวาเลยโอ้
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
โหก็สวย
นะฮะ
โอ้โห
ไหวพี่พี่คุณรับ
ส่งเลย
Interesting pass. A goal!
สวย
เออ
Just what they needed. Still plenty of life in this match.
ยังมาอยู่ สวยสวย
บอลเดี๋ยวบอล
สวยพี่
ยังไงเหี้ยอะไรถ้ากูไม่จับยาวถ้ากูไม่จับยาวก็ไม่ก็ล้ำอ่ะ
Well, that was really close.
เหมือนไม่ล้ำเลยนะ
Almost the perfect run, wasn't it?
เอาเนี่ย
ทิมส่งเลย
ตรง
สวย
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 Threatening.
ข้างบน
ไม่เข้าแน่เลยอ่ะกูว่าละ
โอ้จับทำไมอ่ะ
โอ้
Had an awful lot on her plate.
ช้าจัดเลยอ่ะ
ผมยิงไปแล้วอ่ะ
Massive credit goes to her.
There was a lot of bravery involved.
เข้าโหดเกิน
This could be
โอ้
แล้วก็
troublesome.
โห
เด้งมาหา
พี่บอลวะ
Put it away.
เรา
And a goal!
โอ้โหเหี้ย
ไม่มีอะไรเลยอะบอทอะ
Riot here, almost out of sight.
บอทมันมีอะไรเยอะกว่าเราเนี่ย
ไปนอนก็จบ
โดนบัฟเหรอ
บอกว่า
แล้ว
Well, here it is again,
<laughs>
บอก แล้วให้ไปนอน
and the pace in which they break forward is
ไม่ยิงตรงเป็น
ไม่คา
devastating.
ตุ่นเลย
ใจ
It's so hard to defend against, and his movement
เออ ไม่น่าพูดก่อนเลย
แพ้เยอะซะด้วยดิ
so clever.
เหี้ยเอ้ย
Once he gets onto it, there's only one thought in his head:
เย็น มันเกิน สาม
smash it as hard as possible.
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่
สามแล้วอ่ะเอาไง
Oh, surely.
ยิง
เออ
เอ
And it must be.
อ
บอลนะบอล
เอาบอลบอลบอล
The keeper nowhere to be found,
พี่เดียวไปวาง
เอา
but he's complaining.
บอลอะ <laughs> เอาไม่ได้อะ
เดี๋ยวบอลพี่เดียว
เอาไม่ได้อะ
กูก็หยิบไม่ได้
เอาไม่ได้ฟิวเตะอะไรเหี้ยอะไรเอา
ใครก็ได้หน้าโกเมื่อกี้สองคนอะ หันอยู่หัน อยู่
So the current scoreline, four two.
ทันอยู่ทันอยู่
สองลูกเองสองลูกเองทัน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 
Lin.
ได้ได้สวยวอด ครั้งสวยพี่ พี่วิ่ง
เบส
Might work
พี่ตรงไหม
ส
out.
สวย
สวยสวยสวยไอ้ที
ยิง
โอ้โห
โอ้ยฟิวมึงอีกแล้ว เบส
ฟิล์ม
ยิง
This looks interesting.
โอ้โห
โอ้โห
Looked as though he was going to net another
ห่วยเอ้ย
เฮีย
one, but the keeper getting in the way.
ควรจบตั้งแต่ฟิวแล้ว ว่า
Well, that was a decent chance for his second there.
มันไม่ ได้ไงเฮีย
Not the finish he was really looking for.
เล็งอยู่ เอาสองพี่
And there's the feed into the box.
โอ
โอ้โห
Well, the defender deserves a bit of credit.
้ย
ยืนเฉยๆเลยยังไม่ได้ขยับอะไรเลย
And losing possession.
ฉีกฉีกขึ้นไป
ยิง
ยิง โอ้จุด
เฮ้ย
อุ้ยโ
โทษ
สวย
And a big moment because the referee has
ห
สวยสวยสวย
pointed to the spot. Penalty coming up. Well, his name and number have been taken as
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย เอ้ยละกู
well, Stuart.
And quite rightly so.
อีก ไอ้สัตว์
It was a poor challenge.
ก็ต้องมึงอะ
He was right to give a penalty to the referee, and he's right to give the yellow card.
Well, they really need this.
สวย
And the
เอ้
เอาบอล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 
ย บอลว่ะบอล
converted as coolly as you like.
เอาบอลเอาบอลพี่เดียวอย่าไปเตะ
ได้เตะกลางมือไปแล้ว
<laughs> เย้ยเกือบเมื่อกี้ผมยิงแล้วอะ
Well, here it is again, and it can be a risky
มันเสียบ หลังเลย
เอ อ
penalty, but he hits it straight down the middle.
อุ้ยไอ้เหี้ยเล่นไว
The
เฮ้ย
เฉย
goalkeeper goes one way,
มันมันเร็วจังวะ
the ball goes through the middle. Excellent finish.
สวย
Oh, nice ball over the top to chase.
เวทอะ
โอ้โห
Very quick thinking there.
ยังไม่ทันไอ้ไอ้นี่เลยขยับเลยหนึ่ง
โอ้เหี้ย กลัวแพ้จัดไอ
Good effective pressure high up the pitch.
สัตว์อยากหลอนเอ้า
ไอเบสไอเบส
This could
ไอ้
game.
เออไอ้เหี้ยหลอนละมึงอ่ะไอ้คุย
From the brink and wild
มึงหลอนเหรอ
เป็นไงล่ะ
celebrations on the touchline.
มึงถ่วงเหรอ
มาแล้ว
เอาดิ
Well, just look at this again. It's good movement. The timing of the pass is perfect, and they leave the goalkeeper with no chance.
มึงถ่วงเห รอ
That's an excellent goal.
เอาดิ
Neither side shy about shooting in this match.
มาแล้ววะมาแล้ววะ โดน
สวย
Well, it comes down to the final five minutes.
เออ
Well, I think just lost his focus for a second, and a throw-in conceded.
ฟิวฟิว
ล่างล่างล่าง
Could be dangerous.
สวย ยิง
ร้อย
เออ
เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
One of the greatest comebacks you're ever likely to see.
comeback อีกแล้ว
And now the question is, can they see this out?
เอาว้า
เอาเฮียเหวอว่ะเหวอว่ะ
A big moment in the dying embers.
เสียหลักแล้วเสียหลักแล้วมึงอ่ะ
Will it prove decisive here?
เอาเอา โลกแล้ว
ผมทวงได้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 
เราไม่ทวงพี่
Pawlowski.
เดี๋ยวโดนเหมือนมัน
มันจะ ถ่วงเสียเพราะโกเนี่ย
We will have a couple of additional minutes at the end here. Pierce.
สวย
เฮ้ย
สวย
Well, that's a super ball over the top.
บอลเล่
โอ้โหไอ้เหี้ย
And there it is, the final whistle.
ชนะว่ะ
The home fans are going to be
เอ้ยแฮตทริกว่ะ
ผมได้ซุปเปอร์ไฮไลท์
happy with this result.
Well, Derek, it was a really tight game, but they
เอ้ ย
comeback ว่ะ
สิบสิบสิบ
สิบศูนย์
I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.